วัดพระธาตุม่อนจอมแจ้งค่ะ ข้อมูลที่เรามีเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับวัดเลย เป้าหมายเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญกัน ทั้งประวัติ ความหมายแล้วก็ลักษณะเฉพาะของวัดนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ชื่อม่อนจอมแจ้งนี่อ้อฟังดูมีความหมายนะคะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับวัดได้บ้างคะ
ใช่เลยครับ คือชื่อนี้มันสะท้อนลักษณะทางภูมิศาสตร์ได้ค่อนข้างตรงตัวเลยนะครับ ม่อนเนี่ยในภาษาเหนือก็จะหมายถึงเนินดิน หรือว่าเป็นดอยเล็กๆอะครับ ไม่ได้สูงมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ เนินเล็ก
ครับ ส่วนจอมแจ้งก็คือการตั้งอยู่บนที่สูงที่เด่นๆ มองเห็นได้ชัดเจนกลางแจ้งเลย รวมกันม่อนจอมแจ้งก็เลยเหมือนเป็นการบอกที่ตั้งตามธรรมชาติของวัดได้แบบว่าชัดเจนมากครับ
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือชื่อบอกตำแหน่งที่ตั้งเลย แล้วเนินดินที่ว่านี่อยู่ตรงส่วนไหนของลำปางคะ
ครับ ตัววัดตั้งอยู่ในเขตอำเภอวังเหนือครับ จังหวัดลำปาง ถ้าเราเดินทางจากตัวเมืองลำปางไปทางวังเหนือเนี่ย วัดจะอยู่ริมถนนสายหลักลำปางแจ้ห่มวังเหนือเลยครับ กิโลเมตรที่ประมาณ 90
อยู่ริมถนนเลย
ใช่ครับ สังเกตง่ายครับ แล้วก็จุดเด่นคือทิศตะวันตกของวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่น้ำวังเลยครับ บรรยากาศดีทีเดียว
การที่อยู่ติดแม่น้ำนี่ก็น่าสนใจนะคะ มีรายละเอียดทางภูมิศาสตร์อื่น ๆ ที่ทำให้ที่นี่พิเศษขึ้นไปอีกไหมคะ
มีครับ และอันเนี้ยเป็นจุดที่ผมว่าน่าทึ่งมากนะ เป็นเอกลักษณ์เลย คือทางทิศใต้ของวัดเนี่ยครับ จะมีลำน้ำอีกสายหนึ่งคือลำน้ำแม่ลืน เป็นลำธารเล็กๆหน่อย ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำวัง
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วจุดที่บรรจบกันเนี่ย มันอยู่ตรงบริเวณกลางบันไดนาคทางขึ้นวัดพอดีเป๊ะเลยครับ
โห กลางบันไดนาคพอดีเลย ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นภาพที่แบบว่าหาดูได้ยาก แล้วก็ตามความเชื่อโบราณเขาก็ว่าพื้นที่แบบเนี้ยเป็นมงคลนะครับ ที่น้ำสองสายมาเจอกัน
น่าสนใจมากค่ะ จุดบรรจบของแม่น้ำตรงบันไดนาคพอดีเลย ยิ่งทำให้อยากรู้เรื่องประวัติของวัดเลยค่ะ ว่าเก่าแก่แค่ไหนคะวัดนี้
ครับ ถ้าดูจากหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ อย่างพวกซากเจดีย์เก่า ซากอุโบสถเก่าที่เจอเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาก็สันนิษฐานกันว่า น่าจะมีการสร้างวัดตรงนี้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายเลยครับ
อยุธยาตอนปลายเลยเหรอคะ ก็ราวๆ300 ปีก่อน
ประมาณนั้นครับ ราวๆพศ 2290 ถึง 2320 แถวๆนั้น แต่ว่านะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือจารึกที่ฐานพระธาตุเจดีย์ซึ่งบันทึกการบูรณะครั้งสำคัญครั้งแรกไว้ในปีพศ 2417
2417
ครับ ซึ่งก็ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พอดี
อ๋อ ค่ะ แสดงว่ามีหลักฐานทั้งยุคเก่า แล้วก็มีการบูรณะครั้งใหญ่ในยุครัตนโกสินทร์ด้วย น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าวัดนี้ต้องมีความสำคัญไม่ธรรมดาแน่ ๆ อะไรคือหัวใจหลักที่ทำให้วัดนี้สำคัญต่อเนื่องมาขนาดนี้คะ
ครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยก็คือ ความเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าบนยอดพระธาตุเจดีย์เนี่ยได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุด
ค่ะ พระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งอันเป็นมงคลที่เราคุยกันเมื่อกี้ ที่อยู่ใกล้แม่น้ำถึงสองสาย มันทำให้พื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์และก็สงบ ในอดีตก็เลยเชื่อกันว่าเป็นที่ที่เหมาะกับการบำเพ็ญเพียรภาวนาของพวกฤาษีนักพรต
อ๋อ ค่ะ
ครับ และความสำคัญในฐานะสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ยังสืบทอดมาถึงปัจจุบันเลยนะครับ ยังเป็นที่ปฏิบัติธรรมของทั้งพระสงฆ์สามเณรแม่ชี แล้วก็คนทั่วไปด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือศักดิ์สิทธิ์ทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในคือพระธาตุ แล้วก็พลังจากธรรมชาติภายนอกคือทำเลที่ตั้งนั่นเองนะคะ แล้วสำหรับคนที่สนใจอยากไปเยี่ยมชม ไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองนี่ สามารถไปได้ตลอดไหมคะ
ไปได้ครับ วัดเปิดทุกวันเลยครับ ปกติก็จะเปิดตั้งแต่เช้าประมาณ 8 โมงเช้าไปจนถึงเย็นๆ ประมาณ 5 โมงเย็นครับ
ค่ะ เปิดทุกวันเลย
ครับ การที่วัดยังคงเปิดให้เข้าชม ปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน ก็สะท้อนว่าวัดยังคงมีบทบาทสำคัญกับชุมชน และก็ผู้ศรัทธาอยู่ครับ
ค่ะ งั้นเรามาสรุปสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลวัดพระธาตุม่อนจอมแจ้งวันนี้นะคะ ก็คือวัดนี้มีความโดดเด่นตั้งแต่ชื่อเลย ที่สะท้อนภาพภูมิประเทศชัดเจนมาก มีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ไปถึงอยุธยา แล้วก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญในยุครัตนโกสินทร์ และหัวใจสำคัญก็คือความเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ทั้งจากพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ทำเลที่ตั้งที่เป็นมงคล ใกล้แม่น้ำสองสาย ซึ่งก็ส่งเสริมให้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมที่สำคัญมาตลอดเลยนะคะ
ครับผม แล้วถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ กรณีของวัดพระธาตุม่อนจอมแจ้งเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำแนวคิดที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ คือการเลือกพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิศาสตร์พิเศษเป็นมงคล อย่างเช่น ใกล้แหล่งน้ำหรือจุดที่น้ำมาบรรจบกันเนี่ยเพื่อตั้งศาสนสถาน
ค่ะ
เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการเกิด การสร้างความเชื่อ หรือวิธีปฏิบัติทางจิตวิญญาณของผู้คนในแถบล้านนาสมัยก่อนยังไงบ้าง แล้วร่องรอยความเชื่อมโยงพวกนั้นมันยังปรากฏให้เราเห็นในปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจชวนให้กลับไปคิดต่อได้ครับ